โอ้พุทรากำลังงาม พ่อฮะ
นะ
พ่อดูพุทราลูกเล็กๆดิ นี่ดูดูลูก
ดูแก่แล้วไปเดี๋ยวต้องเก็บนู่นโอ้โหข้างบนนี่
ลูก ลูกเล็กๆ
เก็บเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
พ่อ พ่อ นี่ นี่ พ่อดูดิ พ่อดูเนี่ย หนูพลอยทำสวยมากเลย
อ่า
หนูพลอยทำสวยมาก ผู้จาคะละความตนีก็คือพี่ดอลล่าใช่ไหมพ่อเราถึงทำป้ายนี่ขอมูลนิธิได้
ใช่ ใช่
ขอเป็นมูลนิธิได้
พี่ดอลลาร์สนับสนุน
เออพี่ดอลล่าสนับสนุน พุทราต้นนี้
เออเดี๋ยว
ลูกน้อยเนาะ
เดี๋ยวต้องเก็บ
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา สัจยะ ที่ มูลนิธิของเรานะฮะ ลองดู สวัสดีครับพี่ดอลล่า
จ้า คำถามค่ะ
ลองกล้องก่อน นี่ลองดูก่อน
ไปเตรียมของไว้เวลาไปไปขายที่วัดจะได้ชุดนี้แหละ
อ่าได้รู้ใช่ไหม
อ่า
นี่คือกระทะหอยทอดผัดไทย
อ่า
อืม อ๋อ นี่ช่องเหรอทำเองใช่ไหม ไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ เปลืองเปลือง
ศาลาในประสงค์
อันนี้จะเราจะทำหอยทอดหอยทอดเนี่ยสไตล์
เอา
สไตล์เนี่ย มูลนิธิไตรปิฎกศึกษา นะมูลนิธิไตรปิฎกศึกษาเราก็จะตามเลี้ยงสมาชิกเลี้ยงคนเหมือนอย่างวันเนี้ยเรามากันเนี่ยกี่คนกี่คน
เออ อ่า
เรามาปฏิบัติธรรมกัน นะเราลื่นเริงในธรรม
อ่าฮะ
แต่ สังขารเราก็ต้อง ต้องการอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการอาหารดีๆ เป็นอาหารที่ ที่ส่งเสริมสุขภาพเรานะ
โชว์นะ
วันนี้เราจะทำหอยทอดทานกัน
อ่า
เราก็ไปซื้อแป้งหอยทอดสำเร็จรูป
โชว์โชว์หอยทอดด้วย
ยี่ห้ออะไรก็ได้ นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วเราก็แกะออกนี่ใส่โบ แล้วก็ใส่
หนึ่งถุงใช่ไหม
พริก หนึ่งถุง แล้วก็ใส่พริกไทยเนี่ยลงไปหน่อย
ประมาณเท่าไหร่
ใส่พริกไทยลงไปหน่อยประมาณประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณหนึ่ง
โอเคโอเคประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละ
หนึ่งช้อนชาอ่า
ช้อนชานะ
มาหนึ่งช้อนชา
นะโอเค อันนี้ก็ได้ละ เสร็จแล้ว เราก็จะมี อ่า กระเทียม
อ๋อนั่นกระเทียมป่น
นะ กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
นะ ในที่เนี้ย
อืม
เราก็ทันสมัยหน่อยก็เอา
ครึ่งกิโล
เอาผง
ห้าร้อยมิล
เอาผงกระเทียมนี่แหละ
อ่า
นะ
ห้าร้อย
ที่ผสม ในเนี้ย garlic and pepper
ใช่
อืม
นะ garlic and pepper เราก็เอา
ใช่
garlic and pepper เนี่ย
ใช่
ใส่ลงไป เมื่อกี้เราใส่ pepper ไปแล้ว ในนี้ก็มี
อ่า
pepper ด้วย
ช้อนหนึ่ง
อ่า
เราไม่ต้องไปกลัว pepper โอเค garlic
เราไม่กลัวอยู่แล้วกาลิกอะ
นะใส่ไปหน่อยนะประมาณนี้นะ ประมาณหนึ่งช้อนชา
อ่า
นะ นี่เราก็ครบแล้ว ทีนี้เราก็ต้องใส่เกลือไปนิดนึง นะ อันนี้เป็น เป็นเคล็ด
เป็นเคส
นะนิดนึงนะก็ใส่ลงไปหน่อย พอให้มันมีรสเค็มปลแลมปลแลม นะ นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว นะพอให้มีรสเค็มปลแลมปลแลม แล้วก็ใส่ไข่สองลูก
อืม
นะ ใส่ไข่สองลูก
ต่อต่อห้าร้อย
อ่า ใส่ไข่สองลูก
แล้วเราทำเราก็ต้องใส่ไข่นี่คะ
ก็ใช่ ก็ใส่ไข่แล้วก็ double
ใช่ก็ใส่ในนี้ด้วย
อ๋อ
double ดีไหมล่ะ
อ๋อ
อืม double
เสร็จแล้วเราก็ต้อง
โอเค
ใส่น้ำเย็นใช่ไหม
ทีนี้เราก็ เราอ่า เราก็
แล้วที่คนล่ะ
คนๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำ
ไหนตะกร้อ ในในครัวเหรอ
อยู่ในรถ
เอาอยู่ในรถ ไม่ต้องใช้น้ำ ใส่สิ
ใส่
น้ำเย็น
ใส่น้ำเย็น
แล้วก็
นี่
น้ำเย็นจัด
ต้องใส่น้ำเย็นจัด
อืมใส่น้ำเย็นจัด ใส่ลงไป นะ
น้ำเย็นใส่ไปเท่าไหร่โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ตวงเลย
อ่า หอยอ่าแป้งเนี่ย
ห้าร้อย
สองส่วนนะ
อืม
น้ำสามส่วน
น้ำสามขวด
สองสาม
อ่าใช่
โอ้อย่างนั้นต้องใส่เยอะเลย
ใช่ น้ำแป้งสองน้ำสาม
แป้งสองน้ำสาม
ครับ
เราต้องใส่เยอะ
แป้งสองน้ำสาม
จะเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ใส่น้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวเราเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวชิม
ไอ้หอยเนี่ยมันสุกแล้วมันจะเละไง
อ่าภาคสอง
เพราะมันต้มมาแล้วเนี่ย
ภาคสองนะฮะ หอยทอด
เขารู้คุณ
หลังจาก
พริกค่ะ
หลังจากผสมแป้งเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณเจริญศรีก็ ทำความสะอาดกุ้งกับหอยหอยเนี่ยต้องเอาหนวดหนวดมันออก อันดับต่อไปก็คุณเบนก็ลงมาชา กับกระเทียมใช่ไหมครับกระเทียมใช่ไหม
กระเทียมกระเทียม กระเทียมเจียว
กระเทียมแล้วก็
แล้วนี่เก็บใส่ไหนไว้ก่อนแมงวันมันมา
ฮะ
แล้วนี่หอยกับหอยกับ
อันนี้ไว้ก่อน
ใส่น้ำใส่น้ำ
หอยกับกุ้งใช่ไหมคุณเบน
พริกอะไรฮะ
หอยกับกุ้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็กระเทียมแค่นั้นใช่ไหม
กระเทียมเจียวเจียวกระเทียมก่อนครับ
เจียวกระเทียม
ครับ
แล้วก็เอาหอยกับกุ้งลงมา ชาไว้ ระหว่างรอ โอ้โห
เอาไข่ตรงนั้น
กระทะร้อนได้ที่แล้วครับ
เออในนั้นเหรอเออไปเอาน้ำน้ำเพราะว่าเดี๋ยวไปรอมันมาแล้วเธอ
ก็บอกว่าไลน์เอา เปิดไม่ได้
เออ
ต้องปิด ปิดแล้วเปิดใหม่ เปิดใหม่ก็
ปิดเครื่องเลยอ่ะ
ก็ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องอะไรล็อกเลยนะ
อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพัก
ไม่เอาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างให้
อ่าเสร็จแล้วตรงนั้น
เออ เดี๋ยวเอาช้อนแบบเล็กๆก็ได้
หนึ่งกระบวยหนึ่งออเดอร์นะ
อันนี้พ่อพ่อ
หืม
พ่อนี่ อ่ะ นี่ค่ะ
ช้อนอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ
ถุงมือไม่เห็นใส่เลย
ไม่ต้อง อ้าวจาน เราจะใส่จานเปรย์ไหมหรืออะไรจาน จากกระดาษ
จานนี่ไง
นี่ไงจานนี่ไงเอามาให้
อ๋อ โอเค อ๋อนี่ไฟแรงแล้วนะคุณเบนนะ
ไฟแรงสุดแล้วเนี่ยมันยังแรงน้อยไปหน่อย
งานวัดทำไมต้องมีหอยทอดผัดไทยนะ
นะ
งานวัดนี่ต้องมีหอยทอดผัดไทย เรียกพยาธิ โอ้ ลืมข้าวเหนียวไม่มีได้ลืมหรอกไม่ได้ทำ แต่ร้านนี้ก็ปิดไปแล้ว ใช่ไหม
ปิดแล้วเหรอ
ใช่ไหมคุณเบน
ฮะ
ร้านตลาดลาวนี่ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วปิดแล้ว No business แล้ว
ใส่ใส่ไข่กี่ลูกคุณเบน
ฮะ
ลูกหนึ่งใช่ไหม
ออเดอร์ละลูก
ออเดอร์ละลูก
เรายังไม่ใส่ไข่รวมเพื่อ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ออเดอร์เท่าๆกัน อืม ไม่ใช่ใส่ เอานี่ไปไปตัดสายหน่อยดิเนี่ยน้ำปลา ทำใช้ไม่ได้เลยเอามีดดิ พี่เอาไอ้
ถั่วงอกแล้วใส่อะไรลงไปคุณเบนน้ำส้มเหรอ
น้ำส้มน้ำส้ม
ถั่วงอกน้ำส้มแล้วอะไรเกลือ
มันมันต้องน้ำปลาแต่น้ำปลายังไม่ได้เปิด
แล้วแล้วนั่นอะไรใส่ลงไป
เกลือเกลือ ก็เลยใช้เกลือไปชั่วคราวก่อน เอามาจานเร็วจาน พี่เอาน้ำจิ้มยัง เป็นไงบ้างพี่ พี่ดอลล่า
ย้ายหน่อยย้ายหน่อย
อ่านหนังสือเราเออ
วัดศรีเจริญธรรมของเราก็มีจุดคัดกรองมี
นี่
ท่านใดที่ไม่ได้ มีน้ำยา
วันนี้มา
ล้างมือล้างอะไรมาก็
เปิดบูธพุทธวจนะที่วัดศรีเจริญธรรม
รับได้ตรงนี้ครับบริการเป็นจุดคัดกรอง
ลาสเวกัส นะ แล้วก็มาให้ทาน
ถึงแล้ว ก็จะไป
ทำขนมกุ้ยช่าย
ฉีด วัคซีนมาก่อนก็ได้
นะครับ แล้วก็
นะเราก็
หาทุนสร้างวัดด้วยนะฮะ
ต้อง
จำหน่ายกุ้ยช่าย
ระมัดระวังไว้
ครับ
อาจจะเปิดโอกาสให้พิธีกร
สาธุสาธุครับ <laughs>
ในสถาน